หนิงปณิตา เปิดใจทั้งน้ำตาตอบชัดเลิกไม่เลิก จินธรรมวัฒนะ 24 นี้รู้เรื่อง ธัญญาเบนซ์ อัญญประกาศคู่ ต้องกอดปลอบใจ จากกรณีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว ของนักแสดงผู้จัดสาวคนเก่งหนิงปณิตาและสามีจินจริน ธรรมวัฒนะหลังมีคนตาดีแอบเห็นผู้ชายคล้ายหนุ่มจิน ควงสาวร่างเล็กเที่ยวฮ่องกง จนกลายเป็นข่าวโด่งดัง ล่าสุดทางรายการคุยแซบโชว์ได้เผยตัวอย่างเทปพิเศษที่มีหนิงปณิตา เป็นแขกรับเชิญที่จะมาตอบทุกประเด็นดราม่าปัญหาครอบครัวโดยมี ธัญญาธัญญาเรศ และเบนซ์พรชิตา เป็นพิธีกร โดยในตัวอย่างรายการมีประโยคที่หนิงพูดบางส่วนบอกว่า จุดตั้งต้นหนิงไม่ได้ผิด แต่จุดจบหนิงเป็นคนผิดทุกครั้ง โดยมีคำถามจากธัญญา อีกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่น โดยที่เราก็ยังอยู่ในสถานะที่เป็นภรรยาอันนี้หนิงรับได้ มีประเด็นมือที่สามกัดกินครอบครัว ก็มีประโยคที่หนิงเล่าว่า หนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้ คนที่เป็นคนรู้เรื่องนี้คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้หนิงฟัง ในรายการยังมีคำถามว่าหนิงอยากหย่าไหมก่อนจะตัดไปที่หนิงพูดว่าหนิงเหนื่อย หนิงห่วงอย่างเดียวแค่นิรินทร์และยังมีตัวอย่างมีคำถามว่าเลิกหรือไม่เลิก ก็มีคำพูดของหนิงว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก ก่อนจะปิดท้ายภาพตัวอย่างรายการเทปพิเศษนี้ด้วยน้ำตาจากผู้หญิงทั้ง3คน ซึ่งรายการเทปนี้จะถูกออนแอร์ให้ทุกคนได้ทราบพร้อมกันในวันจันทร์ที่วันที่ 24 เมษายนเวลา 13:15 น.